เราทุกคนน่าจะโตมากับนิทานของพี่น้องกริมกันนะคะ แล้วหนึ่งในเรื่องที่คุ้นหูที่สุดก็คงเป็นเรื่องห่านทองคำนี่แหละค่ะ ภาพจำของเราก็คือการผจญภัยสนุกๆของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมตัวเอกของเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถึงต้องเป็นคนที่ใครๆก็มองว่าซื่อบื้อด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นหัวใจหลักของเรื่องเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมตัวละครที่ดูเหมือนจะด้อยที่สุด ถึงกลายเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด ซึ่งเราจะดูข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ ตั้งแต่นิตยสารสำหรับเด็กอย่าง Storytime Magazine ไปจนถึงบทวิเคราะห์ที่อ้างอิงจากต้นฉบับของพี่น้องกริมเอง
อ๋อ มีจากมติชนสุดสัปดาห์ด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นมุมมองสมัยใหม่
ใช่ครับ เราจะเอามาเทียบให้เห็นภาพกันชัดๆเลย
ดีเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะไปให้ไกลกว่าแค่นิทานก่อนนอนนะคะ เราจะสำรวจความหมายที่ซ่อนอยู่ ทั้งเรื่องสัญลักษณ์ การวิพากษ์สังคม ว่าทำไมเรื่องของชายหนุ่มที่ดูไม่เอาไหนคนนี้ ถึงยังทรงพลังอยู่เสมอ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยดีกว่า ตัวละครเอกของเราเป็นใครมาจากไหนกันคะ
เรื่องเปิดมาที่ครอบครัวชาวนาที่มีลูกชาย สาม คน สองคนแรกก็ดูปกติดี แต่คนสุดท้องนี่สิครับ มีชื่อว่าดัมลิงหรือบางทีก็เรียกว่า Simpleton
ครับ ซึ่งทั้งสองคำนี้ความหมายมันตรงตัวเลยก็คือคนซื่อบื้อคนโง่
ใช่ครับ แล้วแน่นอนว่าเขาก็โดนพี่ชายสองคนดูถูกอยู่ตลอดเวลา
แต่ในโลกของนิทานเนี่ยคำว่าโง่หรือซื่อบื้อมักจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ คือบทวิเคราะห์หลายชิ้นมองว่าดัมลิงไม่ได้โง่ในแง่สติปัญญา แต่เขาเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์
อืม
คือเป็นคนที่ไม่ซับซ้อนไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่ได้ฉลาดแกมโกงแบบที่โลกของผู้ใหญ่เป็นกัน
ซึ่งมันตรงกันข้ามกับพี่ชายทั้งสองคนโดยสิ้นเชิงเลย ถูกต้องครับ พี่ชายฉอนพลคือสัญลักษณ์ของความเห็นแก่ตัว ความทะเยอทะยานและการคิดคำนวณผลได้ผลเสียตลอดเวลา
แล้วบททดสอบแรกก็มาถึงเลยนะคะ เมื่อพ่อใช้ให้ลูกชายเข้าไปตัดไม้ในป่า สองคนแรกได้เสบียงอย่างดีเลย เป็นเค้กเนื้อนุ่มกับไวน์ชั้นเลิศ
ครับ
แต่พอเข้าไปในป่าแล้ว เจอชายชราผมเทา ดูท่าทางหิวโซมาขอแบ่งอาหาร ทั้งคู่ก็ปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยเลย
บอกว่าถ้าแบ่งให้ตัวเองก็ไม่พอกินสิ อะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาทันทีนี่แหละครับ ที่น่าสนใจ ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุ คนหนึ่งพลาดท่าฟันขวานเข้าที่แขน
อือหือ
อีกคนฟันเข้าที่ขาจนต้องรีบกลับบ้านไปเลย
ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันคือการลงโทษเชิงสัญลักษณ์ที่คมคายมาก ในเชิงจิตวิเคราะห์เนี่ย แขนคือสัญลักษณ์ของการกระทำส่วนขาคือความก้าวหน้า
อ๋อ
การที่อวัยวะสองส่วนนี้บาดเจ็บ มันสื่อความหมายตรงๆเลยว่า การกระทำและความก้าวหน้าของพวกเขาถูกขัดขวางเพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเองนั่นเอง
พอถึงตาดัมลิงบ้าง เขาได้เสบียงที่แย่ที่สุดเลยค่ะ
ครับ คือขนมปังแข็งๆที่อบในขี้เถ้ากับเบียร์เปรี้ยว
แต่พอเจอชายชราคนเดียวกัน เขากลับตอบอย่างซื่อๆว่า ผมมีแค่นี้แหละ แต่ถ้าไม่รังเกียจ เรามากินด้วยกันก็ได้
ๆ และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นตรงนั้นเลย ขนมปังแข็งๆ กลายเป็นไข่เจียวร้อนๆ ส่วนเบียร์เปรี้ยวๆ ก็กลายเป็นไวน์รสเลิศ
ฉากนี้คือแก่นของเรื่องเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นว่า โลกของนิทานเรื่องนี้ไม่ได้ทำงานด้วยตรรกะแบบโลกทุนนิยม ที่ยิ่งมีมากยิ่งได้มาก
แต่ทำงานด้วยตรรกะของหัวใจ
ถูกต้องครับ คือการให้น้อยนิดอย่างจริงใจ สามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ ชายชราคนนี้จึงไม่ใช่แค่คนแก่ธรรมดา
แต่เป็นเหมือนผู้เฝ้าประตู
ใช่ครับ เป็นผู้ทดสอบคุณธรรมที่จะมอบกุญแจสู่โลกมหัศจรรย์ให้กับคนที่มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้น
แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้นะคะ ถ้ามองในมุมของพี่ชาย การกระทำของพวกเขาก็ดูมีเหตุผลนะ คือการเอาตัวรอดในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ดัมลิงนี่สิ ดูเหมือนจะโลกสวยเกินไปหน่อย การแบ่งของที่ตัวเองก็มีน้อยนิดให้คนอื่นมันก็ดูโง่จริง ๆ ในสายตาคนทั่วไปใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือสิ่งที่นิทานเรื่องนี้กำลังท้าทายความคิดของเราอยู่พอดี คือนิทานกำลังบอกว่า คุณธรรมที่แท้จริงอาจจะดูเหมือน ความโง่ในสายตาของโลกที่เน้นการแข่งขันและผลประโยชน์
อืม
แต่ในมิติของเรื่องเล่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากความฉลาดแกมโกง แต่มาจากความเมตตาที่ดูไม่สมเหตุสมผลนี่แหละครับ ดัมลิงไม่ได้คิดคำนวณ แต่เขาทำตามสัญชาตญาณที่ดีงามของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ปลดล็อกทุกอย่าง
พอตัดลงเขาก็ได้พบกับรางวัลชิ้นใหญ่ นั่นคือห่านขนทองคำที่ซ่อนอยู่ใต้รากไม้ ตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเรื่องน่าจะจบ happy ending ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ได้ของวิเศษแล้ว
แต่ปรากฏว่าเจ้าห่านตัวนี้ไม่ใช่แค่รางวัล แต่มันคือบททดสอบชิ้นต่อไปที่วุ่นวายกว่าเดิมมาก
ใช่เลยค่ะ ห่านทองคำทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดความโลภของคนอื่นออกมา
เมื่อดัมลิงอุ้มห่านไปพักที่โรงเตี๊ยม ลูกสาวสามคนของเจ้าของก็พากันคิดว่า ว้าว ขนห่านเป็นทองคำแค่ดึงมาสักเส้นสองเส้นคงไม่เป็นไรหรอก
แล้วความโกลาหลก็เริ่มขึ้นตรงนี้ พี่สาวคนโตย่องเข้าไปจะดึงขนห่านเป็นคนแรก แต่ทันทีที่นิ้วแตะตัวห่าน มือเธอก็ติดหนึบเลยค่ะ ดึงไม่ออก
เหมือนโดนทากาไว้เลย
ใช่ค่ะ น้องสาวคนรอง เห็นท่าไม่ดี จะเข้าไปช่วยดึงที่ออกมา ก็โดนดูดติดเข้าไปด้วยอีกคน น้องคนสุดท้ายก็จะมาช่วยสองคนแรก ก็ติดแงกไปด้วยกัน กลายเป็นภาพหญิงสาวสามคน ต่อแถวติดอยู่กับห่านทองคำ
ครับ นึกภาพตามแล้วก็คงจะพิลึกน่าดู
มันมีภาพประกอบด้วยนะคะ น่ารักมากเลย
สภาวะนี้เขาเรียกว่า The Sticking Effect หรือสภาวะการยึดติด ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความโลภที่จับต้องได้และเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลย
อ๋อ
ใครก็ตามที่พยายามจะครอบครองสิ่งที่ไม่ใช่ของตนด้วยความปรารถนา ก็จะถูกพันธนาการด้วยความปรารถนานั่นเอง
ในขณะที่ดัมลิงซึ่งเป็นเจ้าของโดยชอบธรรม ไม่ได้มีความโลภในตัวห่านเลย
ใช่ครับ เขาสามารถอุ้มห่านไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ไม่ได้ติดกับมันเลยสักนิด
แล้วขบวนแถวแห่งความฮานี้ก็ยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าดัมลิงก็อุ้มห่านออกเดินทางต่อ โดยไม่ได้สนใจผู้หญิงสามคนที่ติดต้อยห้อยตามมาด้วยเลย
ครับผม
ระหว่างทางมีบาทหลวงเดินผ่านมาเห็นภาพอุจจาตา ก็เลยจะเข้ามาตักเตือนสั่งสอน แต่พอเอามือไปแตะตัวเธอเท่านั้นล่ะค่ะ
ติดไปด้วยอีกคน
ใช่ กลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนไปซะงั้น
ฉากบาทหลวงนี่คือการวิพากษ์สังคมที่เจ็บแสบมากเลยครับ แล้วก็ยังตามมาด้วยผู้ดูแลโบสถ์ที่พยายามจะไปดึงบาทหลวงออกมา
ก็ติดไปด้วย
ครับ แล้วก็มีชาวนาอีกสองคนที่ผ่านมาเห็นแล้วจะเข้าไปช่วย ก็ติดกันไปเป็นพรวน กลายเป็นขบวนแถวเจ็ดคน
เดินตามหลังดัมลิงกับห่านทองคำไปอย่างทุลักทุเลเลย
ใช่ครับ
ที่น่าสนใจคือขบวนนี้มีแต่คนธรรมดากับนักบวชใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าความโลภแบบบ้านๆที่อยากได้ของเนี่ย เป็นเรื่องของชาวบ้าน แต่เรื่องราวกำลังพาเราไปเจอกับความโลภในอีกระดับหนึ่ง ในวัง
ใช่เลยครับ ขบวนแถวนี้แสดงให้เห็นภาพตัดขวางของสังคม ที่ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา หรือแม้แต่ผู้นำทางจิตวิญญาณ ก็ล้วนมีจุดอ่อนและสามารถตกเป็นทาสของความปรารถนาได้เหมือนกันหมด
และแล้วขบวนสุดประหลาดนี้ก็เดินทางไปถึงเมืองที่มีเจ้าหญิงผู้ไม่เคยหัวเราะ
ครับ พระราชาทรงกลุ้มใจมาก จนถึงกับประกาศว่า ใครทำให้ลูกสาวของพระองค์หัวเราะได้ จะยกให้เป็นคู่ครองเลย
ฉากนี้ฉันว่ามันสุดยอดมากนะ คือมันเป็นภาพที่ไร้สาระมาก แต่กลับเป็นสิ่งเดียวที่ทลายกำแพงความเศร้าของเจ้าหญิงได้
จริงครับ
ในขณะที่ทั้งวังคงพยายามทำทุกอย่างที่ดูมีเหตุผล เพื่อให้เธอหัวเราะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงตลกหรือดนตรีไพเราะ
แต่สุดท้ายกลับมาแพ้กับภาพคนเจ็ดคนติดกันเป็นพรวน เดินเปะปะตามหลังห่าน
พอเจ้าหญิงทอดพระเนตรเห็นภาพนี้เท่านั้นแหละ พระองค์ก็ถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างหนักจนน้ำตาไหลเลยทีเดียว
ในเชิงสัญลักษณ์นะครับ ความเศร้าของเจ้าหญิง เปรียบเสมือนอาณาจักรที่กำลังป่วยไข้ ขาดชีวิตชีวา
อืม เหมือนทุกอย่างมันนิ่งไปหมด
ใช่ครับ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์แต่แห้งแล้ง เสียงหัวเราะที่เกิดจากภาพความโกลาหลที่บริสุทธิ์ของดัมลิง คือสิ่งที่เข้ามาปลดปล่อยและฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นกลับคืนมา
เป็นสิ่งที่อำนาจเงินทองหรือเหตุผลของพระราชาไม่สามารถทำได้เลย
ถูกต้องครับ
แต่เรื่องไม่ง่ายขนาดนั้นสิคะ พอทำสำเร็จ พระราชากลับพลิกลิ้น ไม่อยากได้คนซื่อบื้อแบบดัมลิงมาเป็นลูกเขย
ครับ
ก็เลยตั้งภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ขึ้นมา สาม ข้อเพื่อกีดกัน
ข้อแรกคือ หาคนมาดื่มไวน์ในห้องใต้ดินให้หมดทั้งอาณาจักร
ข้อ สอง หาคนมากินขนมปังกองเท่าภูเขาให้หมด
และข้อสุดท้ายคือหาเรือที่แล่นได้ทั้งบนบกและในน้ำมาให้ได้
ตรงนี้เป็นการตอกย้ำประเด็นที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เลยนะคะ ว่าความโลภของชนชั้นสูงมันเป็นคนละรูปแบบกัน
ใช่ครับ ชาวบ้านโลภอยากได้ขนห่าน แต่พระราชาโลภในเกียรติยศ หน้าตาและอำนาจในการควบคุม
ยอมผิดคำพูดเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งเอาจริง ๆ มันน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ
น่ากลัวกว่าเยอะเลยครับ
แล้วดัมลิงก็แก้ปัญหาภารกิจที่เป็นไปไม่ได้พวกนี้ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้ทำด้วยตัวเองเลยสักอย่างใช่ไหมคะ
ไม่เลยแม้แต่อย่างเดียวครับ เขากลับไปที่ป่าไปหาชายชราคนเดิม
คนเดิมอีกแล้ว
คนเดิมเลยครับ แล้วชายชราก็เสกชายที่หิวโหยตลอดกาลมากินขนมปังกับดื่มไวน์จนหมดเกลี้ยง แล้วก็มอบเรือวิเศษที่ว่านั่นให้
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เกือบจะดูเหมือนการส่งเสริมความเฉื่อยชาได้ไหมคะ คือดัมลิงไม่ได้ใช้สติปัญญาหรือความพยายามของตัวเองแก้ปัญหาเลย แต่รอให้พลังวิเศษมาช่วยตลอด แบบนี้มันต่างจากการพึ่งโชคชะตาเฉยๆยังไงคะ
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย และคำตอบก็คือหัวใจของนิทานเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ไม่ได้ต้องการจะสอนว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่กำลังเสนอแนวคิดที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
อืม
นั่นคือ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้เกิดจากการกระทำของเรา แต่เป็นผลพวงจากคุณธรรมของเราต่างหาก
อ๋อ
การช่วยเหลือที่ดัมลิงได้รับไม่ใช่โชคช่วย ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือผลตอบแทนโดยตรง เป็นเหมือนเสียงสะท้อนของจักรวาล
ต่อความเมตตาครั้งแรกที่เขาแบ่งขนมปังแข็งๆให้ชายชรา
ถูกต้องครับ มันคือการบอกว่าการกระทำที่ดีเพียงครั้งเดียว สามารถส่งแรงกระเพื่อมและนำพาสิ่งดีๆ กลับมาได้อย่างไม่สิ้นสุด โดยที่เราไม่ต้องร้องขอด้วยซ้ำ
พอพูดถึงเรื่องผลพวงนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะดูเหมือนแก่นเรื่องคุณธรรมของกริมจะแตกต่างจากนิทานเรื่องห่านที่เราคุ้นเคยกันอีกเรื่องหนึ่งอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ เรื่องของอีสปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เน้นไปที่ความโลภเป็นหลัก ซึ่งมักจะทำให้คนสับสนกันบ่อยๆ
ใช่เลยครับสองเรื่องนี้มีห่านทองคำเป็นศูนย์กลางเหมือนกัน แต่แกนเรื่องนี้คนละขั้วเลย นิทานอีสปเรื่องห่านที่ออกไข่เป็นทองคำเป็นนิทานสอนใจแบบตรงไปตรงมามากๆ ว่าด้วยความโลภทำให้ลาภหาย
ก็คือ ชาวนาอยากรวยทางลัด เลยผ่าท้องห่านเพื่อจะเอาไข่ทองคำทั้งหมดในคราวเดียว แต่สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย เป็นการเตือนสติแบบตรงๆเลย
ใช่ครับ แบบแข็งๆทื่อๆเลย
ในขณะที่เรื่องของกริมที่เราคุยกันวันนี้ ห่านทองคำเป็นเรื่องการผจญภัยของฮีโร่ที่แก่นเรื่องคือ คุณธรรมและความเมตตานำมาซึ่งรางวัลที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ห่านในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแหล่งผลิตทองคำแต่เป็นเครื่องมือทดสอบจิตใจคน และเป็นสื่อนำโชคให้กับคนดี มันซับซ้อนกว่ากันเยอะเลยนะ
ถูกต้องครับ ประเด็นหลักต่างกันอย่างสิ้นเชิง ของอีสปเน้นเรื่องผลเสียของความโลภ ของกริมเน้นเรื่องผลดีของความเมตตา
แต่ที่น่าสนใจคือวัฒนธรรมตะวันออกอย่างบ้านเรา ก็มีเรื่องที่คล้ายๆกันนี้ด้วย
มีครับในชาดก
อ๋อ หมายถึงสุวรรณหงส์ชาดกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในชาดกเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทอง ท่านจะบินไปที่บ้านของหญิงม่ายยากจนคนหนึ่ง แล้วสลัดขนทองคำให้ครั้งละหนึ่งเส้น
เพื่อให้ครอบครัวนั้นได้ใช้ประทังชีวิต
ครับ แต่ต่อมาหญิงม่ายเกิดความโลภฟังคำยุยงของลูกสาว เลยจับพญาหงส์แล้วถอนขนทั้งหมดในคราวเดียว
แล้วก็เหมือนเดิมเลยสิคะ
เหมือนเดิมเลยครับ ปรากฏว่าขนทองคำเหล่านั้นกลับกลายเป็นขนห่านธรรมดาไปหมดเลย
แก่นเรื่องก็คล้ายๆกับของอีสปเลยนะ แต่ดูเหมือนจะมีมิติเรื่องความสัมพันธ์และความกตัญญูเพิ่มเข้ามาด้วย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะชาดกจะเน้นเรื่องความกตัญญูและความรู้จักพอ พญาหงส์มาช่วยเพราะระลึกถึงบุญคุณเก่า แต่เมื่อฝ่ายผู้รับมีความโลภเกินพอดี ของวิเศษนั้นก็เสื่อมค่าไป
จะเห็นว่าไม่ว่าจะวัฒนธรรมไหนสัญลักษณ์ของห่านทองคำก็มักจะวนเวียนอยู่กับการทดสอบคุณธรรมภายในของมนุษย์ ทั้งเรื่องความโลภความเมตตาและความรู้จักพอดี ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่าห่านทองคำฉบับของพี่น้องกริมนี่มันลึกซึ้งกว่าที่เราจำได้ตอนเด็กๆมากจริงๆ
ครับผม
มันเหมือนกำลังบอกเราว่า คุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ข้างใน ความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ดูเหมือนโง่ในโลกแห่งการแข่งขัน กลับกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าสถานะทางสังคม หรือความฉลาดแกมโกงที่เราเห็นกันภายนอกเสียอีก
ก็เรียกได้ว่านี่เป็นเรื่องที่คนโง่ในสายตาสังคม กลับมาชนะเฉยเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าเขาฉลาดขึ้นหรือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนคนอื่น แต่เป็นเพราะเขายังคงซื่อตรงต่อธรรมชาติที่ดีงามของตัวเอง
และโลกที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ ความโซ่โศก และความโยดเหย่ง ก็ได้รับการเยียวยาจากพลังแห่งความบริสุทธิ์ที่ดูไร้สาระนี่เอง มันน่าทึ่งมากนะคะ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจแค่ครั้งเดียว
ครับ
คือการที่ดัมเบลิงยอมแบ่งขนมปังไม่ไหม้กับเบียร์เปรี้ยวๆ ให้กับคนแปลกหน้า มันเป็นการกระทำที่เล็กมากจนแทบไม่มีนัยสำคัญ และอาจจะดูโง่ในสายตาของพี่ชายเขาด้วยซ้ำ
ใช่
แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลย
และนั่นอาจจะเป็น aha moment ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ มันเหมือนกำลังท้าทายตรรกะเรื่องเหตุและผลที่เราคุ้นเคยกันอยู่เลย คือเหตุที่ทำมันเล็กมาก แค่แบ่งขนมปังไม่ไหม้แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันสั่นสะเทือนไปทั้งอาณาจักร
มันเกือบจะดูไม่สมเหตุสมผลด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนหนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้เท่ากับสองแต่เท่ากับอนันต์ไปเลย
นั่นคือหัวใจของมันเลยครับ นิทานกำลังบอกว่าโลกแห่งคุณธรรม ไม่ได้ทำงานด้วยตรรกะแบบโลกวัตถุ ที่เราคาดหวังผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อกับการลงทุนเสมอไป
แต่การให้เพียงเล็กน้อยในโลกนี้
มันสามารถปลดล็อกพลังมหาศาลในอีกมิติหนึ่งได้เลย
อืม มันน่าคิดนะคะว่าในโลกที่ให้คุณค่ากับความสำเร็จที่วัดผลได้ ความทะเยอทะยานและความฉลาดเป็นหลัก การกระทำเล็กๆ ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างจริงใจ ที่อาจจะดูเหมือนไม่มีราคาค่างวดอะไรในวันนี้
อาจกำลังสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และคาดไม่ถึงในอนาคตอยู่ก็เป็นได้นะครับ